เรื่องหัวใจหน่อยละกันตอน
ค่ะ
เออ
<laughs>
แฮปปี้ ดีใช่ไหม
happy ดีค่ะ
เขาดูแลเรายังไงบ้าง
อืมหนูว่าปกตินะ หมายถึงแบบก็โทรศัพท์ถามกินข้าวหรือยังไปไหนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ถามไทยเวลาไม่สบายก็จะแบบเฮ้ยเป็นไงบ้างกินยาหรือยัง
แต่เหมือนคนไม่ค่อยได้เห็น
ประมาณเนี้ย
ใช่
รูป
เออเท่าไหร่อะไรเงี้ยปิด
ว่าเราแบบหรือเปล่า
ไม่ได้ปิดเลย พี่ๆเคยเห็นเขาหลายรอบแล้วแหละแต่พี่จำไม่รู้เองว่าคนไหน
แสดงว่าเราไม่ได้แบบว่าปิดอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดแต่ว่ามันอาจจะเป็นแบบ เขาก็ไปงานของเขาอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไปงานของหนูแล้วก็ คนอื่นไม่ได้รู้ว่าเป็นใครมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ไม่อยากมีควงคู่กันออกสื่อแบบ grand opening เหรอคะพี่เมย์
ว้าย ไม่น่าจะเหมาะค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วอย่างเวลางานรถเมล์เขาก็ให้รถเมล์ไปคนเดียวใช่ป่ะคะพอพาพี่เขาไปด้วยมันรู้สึกแปลกๆอันนั้นมันตั้งใจไปแบบพาไปเปิดตัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบ ไปงานแต่งงานหรือว่าอะไรพาไปแล้วมีงานแต่งงานคนอื่น แล้วเราพาแฟนเราไปงานแต่งงานคนอื่นอะไรเงี้ยมันมันไม่น่าจะเหมาะ ก็เลยรู้สึกว่าเออเราเราก็ใช้ชีวิตแบบปกติดีกว่า
แล้วเอาเวลาช่วงไหนไปเจอกันล่ะคะเพราะว่าถ้าจะต่างคนต่างทำงานก็ไม่ได้แบบ
ก็ช่วงเย็นอะไรเงี้ยค่ะ ก็ช่วงเย็นเวลาแบบพี่เขาทำงานเสร็จ ถ้าหนูเสร็จงานเร็วก็มีโอกาสได้เจอกัน
อืม
อย่างเวลาเราทำงานเยอะเนี่ยพี่เข้าใจนะพี่นาแบบไม่มีน้อยใจ เข้าใจ คือมันสลับกันนะคะพี่เขาเองเขาก็งานเยอะยิ่งช่วงปลายปีอย่างเงี้ยบริษัทก็แบบ ยุ่งเลยอ่ะเขาก็จะแบบต้องทำงานทุกวันอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกัน คือมันก็เลยกลายเป็นว่า เวลาถัวเฉลี่ยตอนเย็นก็เลยอาจจะได้เจอกันบ้าง
ตอนนี้คบกันมานานเท่าไหร่แล้วคะ
เป็นปีแล้วค่ะ
เหมือนเป็นรักที่ก็ยัง แฮปปี้ขึ้นเรื่อยๆเนาะ
อืมอืมอืมหนู ไปดีกว่า คือ มันมีเวลาได้เรียนรู้กันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า แบบมาตุ้มเดียวแล้วเดี๋ยวไปเร็วแล้วไม่ดีอ่ะ อยากให้อยู่นานๆอืม
เรามีคาดหวังไหมคะ
อืม <laughs> จริง ๆ ทุกครั้งก็อยากคาดหวังนะ คือหนูว่าทุกคนก็คาดหวังอยู่แล้วแหละเวลาจะรักใครหรือว่าจะรู้จักกับใครสักคนหนึ่ง หนูก็คาดหวังหนูก็อยากให้แบบนานๆ เพราะว่าแบบเลิกไปคนนึงแล้วต้องเปิดใจคบอีกคนนึงมันมันก็ลำบากอะกว่าจะเปิดใจกันใช่ปะคะอืม
มีโอกาสได้เจอสองครอบครัวหรือยังครับพี่รถเมล์
ได้เจอบ้างค่ะ ได้เจอบ้าง
พ่อแม่ว่าไงบ้างครับ
คุณแม่เหรอคะคุณแม่กับคุณพ่อก็ก็โอเคนะ คือพี่เขาค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่ คุณแม่ก็เลยแบบว่าไว้ใจได้อะไรอย่างเงี้ย
ไฟเขียวใช่ไหมฮะ
<laughs>
ทางครอบครัวเขาล่ะเอ็นดูเรามากน้อยแค่ไหนไหมคะ
อืมเคยเจอคุณแม่พี่แม็กกับน้องสาวค่ะ เปรี้ยวเป็นแบบผู้หญิงสวยเลยน่ารักค่ะ เป็นเป็นครอบครัวที่แบบน่ารักอะไรเงี้ย แล้วก็ เป็นแบบดู สไตล์เป็นฝรั่งนิดนึงอะไรเงี้ยอืม
แฮปปี้กันแบบนี้มี plan แบบอนาคต
โอ้ น่าจะยังค่ะ หนูคงต้องดูแลที่บ้านหนูให้เต็มที่ก่อนอะไรเงี้ย น้องชายก็ยังเรียนหนังสืออยู่ต้องส่งน้องชายเรียนก่อน แล้วก็เรื่องอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไม่ได้แบบเร่งรีบอะไรอะ
มีคุยเหมือนว่าอีก
สักกี่ปีอะไรอย่างนี้เออ
ปีสามปีอะไรอย่างเงี้ยเป็นคร่าวๆไหม
อืมไม่รู้เลยอ่ะ ไม่รู้เลยอ่ะ แต่หนูว่าคงจะแบบมากกว่าสองสามปีอัพแน่ๆ ค่ะ
โอเคนะ
ขอบคุณนะคะ